สิเลยโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้
โอ้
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 โอ้ตกแล้วบ่เอาลูกโอ้ทอปลาแล้วปลดบล็อกล็อกละกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนนะมื้อนี้ละเฮามาป่าเด้มากับบะทอนสองคนนะคือตั้งใจว่ามาหาคบมากินมาหาซับปูซับปลายแหละมากับบ่ได้หลายมื้อได้มานอนหนึ่งคืนนะแล้วก็มื้ออื่นแล้วก็มื้อนะนี่มากะมีไก่ต้อพร้อมเอาไก่ต้อตัวไม้มาบ้านนี้นะแต่ว่าได้ต้อหรือบ่ได้ย่านบ่มีเวลาไปต่อมันเอามาจะซื้อเฮามากะเฮาบ่ได้ไปนอนไกลได้เฮาซีนปะเคิงไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเฮาไปซาป่ามาจังเอาเคิงลงไปนอนอยู่โฮยเฮาบ่ได้นอนอยู่บ้านนี่ได้เพราะว่ามันบ่มีคนอยู่แล้วก็มันคล้ายๆคือบ้านร้างนี่นะเฮาก็เลยบ่ได้นอนอยู่นี่เดี๋ยวมาพักมาเช้าจะซื้อน่ะได้นะเดี๋ยวเฮาสิลงไปพู้นแหละโฮยพู้นแหละท่อน
สบายดีป่ะ สบายดีทุกคน
อืม
วันนี้เอามากับบะมอนได้วันนี้นะ
มันมีแต่อีกเฮาก็เว้ามาผู้เดียวนะแต่ เอฟ ซี เพิ่นเห็นเม้นมาหลายคลิปแล้วว่าให้พาบ่ทอนขึ้นมาป่าอีเด้เฮาก็พามาแล้วนี่
มันเอาคลิปหลายเธอเลยทุกคนเลย
อืมเพิ่นก็ว่างเวะพอดีเลยนะเดี๋ยวก็ได้มานำกันวันนี้นะไก่กะท่านได้เคยต่อได้นี่เดยก็ท่านมีเลยอันละตัวนี้นะอันรูปหางเสืองามอยู่แต่ว่าความมานลื่นมีมานจะยังมีหูได้เยอะมาลองเบิ่งซื้อตัวนี้นะหากซื้อมาใหม่ๆตัวนี้นะสดๆร้อนๆเลยไปบัดนี้เฮาสิไปหาสาป่าก่อนมาท่อนเพิ่นย่างก่อนละแต่ตอนแรกๆเฮาว่าสิไปหาซื้อกับดักตูนได้เฮาไม่ได้กินตูนเหิงเติบละกันขึ้นเยอะละโอ้ยน้ำมันต่อกัน
ก็เนี่ยเลย
พื้นมันผู้พื้นผู้นี่แถวนี้นะ
พูดมาเฮ้ย
น้ำแห้งจนหมดละแต่เราจะไปแห้งจะเจอเดี๋ยวนะ
มาบอลไฟฟังฟังไฟป่าเมื่อลือ
แถวนั้นมีแต่ไฟป่ามันเฮาอยู่ถ้ำนี่
นะมอนไฟป่านะคุยคุยกันนี้เลยนะนะนะส่งตัวโย่เดี๋ยวมาเฮ้ย
โอ้มีปลาซิวตายด้วยนะ
นี่เดี๋ยวป้อนหนังคุณเลย
น้ำเริ่มแห้งแล้วเออเห็นเห็น
นะนะไฟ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 ลุยลุยลุย
เห็นมัน อันนั้นเสือได้เลยบางนี้บ่ทอนเพราะว่าเพิ่นสิสาตัวนี้ก่อนนะนี่มันสาแล้วโอ้โหหุ่นเลยนะ
เฮ้ยเอามานะ จักนะอ๋อเอาตอนนั้นนะอยู่เด้อเฮ้ย
ปลาดุก ปลากังบ่
เออกันหู
อืมปลาดุกน้อยนะแห้งนะ
หูวะ
ซื้อ
นะป่าตัวนี้นะ
เอาเอาเลยเอาเลยเลยสิเลย
เออลงมานะ
ปลากังบ่ปลาดุกเป้ย
กัน อ๋อ
อ่าปลาดุกอันนั้นนะคนปลาดุกเป็นบาทนะ
ไป เอาไปจ่ายได้เฮ้ยพอแล้วมองมอง
เอาบ่
มองมอง
โอ้
เดี๋ยว
อ้าวตัวนี้
นะ
เข้าตัวนี้ แห้งแล้วเด้แต่ว่าแห้งแล้วก็เอาไม่ได้นะทุกคน ป่าเฮาหินนี่
แยกแยก
สระว่างนี้ก็เอาไม่ได้นะป่านะเห็นอยู่ตัวหนึ่งตรงใหญ่นึ เฮาทำอยู่นี่เอาไม่ได้ เดี๋ยวเฮาไปหาว่างไม้ก็ ต่อเลยเฮาสาป่าเมื่อกี้นี่ก็สาอยู่พูนะเฮาเลยเห็นไก่ป่ามาหันเสื้อไก่ต่อเฮาเฮาผัดขึ้นมาเอาเบิ่งขึ้นมาบ่ทอนขึ้นมาแล้วเพิ่นว่าโซนย้ายว่างเด้ นี่ ได้ป่าเท่านี้แหละป่าก็เดี๋ยวเฮาไปหาสาว่างใหม่อีก เมื่อกี้นี่ไก่ป่ามาหั่นเสื้อไก่ต่อเฮานะแต่เฮาไปต่อไก่เฮาตกคอนเลยมันมันเลยบินไปไก่ป่านี่ ไป ไปหาสาว่างใหม่สาอยู่หันเมื่อกี้นี่ มาซ่อนสาผู้เดียวเพิ่น มันบ่ได้ป่านะ ได้บ่ ยังใส่ได้อยู่บ่
ไป
เด้ย้อนนะง่ายๆนะเฮ้ย โอ้ ย้อนแค้นอยู่เต็มคู่เลยมีได้ใบเด้ ฝนก็ยิบเด้ตอนนี้มีฝนมีฝอยยิบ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 ลงมา มาฮอดแล้วสิลองซาเบิ่งว่างนี้ก่อน โอ้โหสิมีปลาหรือบ่เด้ซาวัดโด่งจังซี่นะคันโด่งดีก็ได้นะตัวนี้นะ แห้งนะสิงมมันก็มันสิมีปลาอยู่บ่ โอ้มีเด้อตัวนี้นะ เอ้า กังเรียบร้อยปลากังน้อย ตัวนี้นะ โอ้โหนี่ โอ้ นี่ มีเป็นตะมี่ก็มีใช่ งมก่อน โอ้โห
เห็นไหม
นี่นี่นี่ นี่นี่กัง
ปากเลย
เห็นไหม โอ้
โอ้โอ้
เอา
ไม่ใช่หรออ้า
อืมเรียบร้อย
ตัวเดียวเหรอ
เลย โอ้นี่มันมันอยู่มันอยู่เด็กหลายตัวเต็มละนะ
อ๋อต้อง
ขอโทษจกปลากังนะปลากังตัวใหญ่เพิ่นวะเฮานี่บ่
มันเริ่มแล้วมั้ง
พวกนี้แหละนี่โอ้นี่นี่นี่เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
มาละ
ไปแล้วเฮาว่างหินนี่จกเอาเลยโอ้ตัวเนาะโอ้นี่เอาไปแล้วไปแล้ว
แม่เฮ้ย
บนนี้ไปเลยนะมันมันอยู่มันอยู่คักนะเออแน่เรียบร้อย
เอาเอาเอาคุณเลยนะเรียบร้อย
สักโต
มือตัวเดียวนี่ฮะ
โอ้
โอ้ยรูดกลางตัวนี้
นี่แพงเขาตัวใหญ่ช้ำตัวใหญ่กระมูได้สองตัวโอ้นะนะป่านะนะ
มาตัวละเฮ้ย เห็นเฮ้ย โอ้ตัวใหญ่แท้โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะโอ้โหนะ
เห็นบ่เฮ้ย
โหลกโหลกออกมานะเห็นเห็น
เห็นละ
เออ
ฮะได้พอจะได้บายเขานะ
นี่โหลกโหลกอยู่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาได้มากูไหม
ได้ได้ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่
ยังตัวนี้ตัวนึง
ยังยังโต
เห็นบ่เห็นบ่เห็นมอนเห็นบ่ตัวเยอะตัว
เหียมา
เยอะตัวเดียว
เหียเห็นมานะ
เห็นบ่
เห็นเห็นทางมานี่ลอยขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมาแล้ว
หมดแล้วบ่
นะ
หมดละ
เอาลงเอาอยู่พูเลยเอาเอาอยู่พูเลย
เออ เออเดี๋ยวมาแล้ว
ได้ปะ โอ้
นี่
นี่โอ้
โอ้มาแล้วไหมเอา
มันมันมาสีเท่าป่าไปก่อนนะเดี๋ยวซะไอ้เอาไปได้ตัวเมื่อกี้นี่นะ
ตัวใหญ่
ยังตัวใหญ่เด้หมดละโอเคหลายตัวละปลากังเขากะ
ไป โอ้
เรียบร้อย
โอ้
โอเคดิเรียบร้อ้ยนี่
โอ ตัวใหญ่อยู่ไหมแม่แม่แม่มาตอนนั้นนะ
โอ้ ใหญ่เติมใหญ่เติม ชิเลอ
แม่มาตัวตัวนะตัวตัว
เออแมนแมนอะไร
ตัวใหญ่ตัวไหม
ปลากังนะทุกคนมีแต่ปลากังได้ว่างแบบนี้มันว่างว่างมันค้างเอาลงเอาแรงมันนี่มีแต่ปลากังปลาคาดปลาเดี๋ยวสิพากันย้ายว่างก้อนบาดนี้ไก่ต่อเอามานะนะเอามาว่าสิได้ไปต่อไผบ่ได้ไปนะขอโทษว่ามีป่าเด้ว่างนี้เฮาบ่ได้สะเด้เพราะว่ามันแห้งธรรมชาติมัน
ตัวบริษัทนี่
คันคันคนมีมาเอาก็มีแต่มาจอกมาเพื่อกินแล้วมันแห้งไปกะเฮามีเอาเสียดายเด้ป่าเอามาฮอดจุดที่เฮาสิมาสะละวังที่สองนะตัวนี้แหละสะวังใหญ่ๆเด้เฮาสิสะตัวนี้แหละ
เอากันมองเดี๋ยวหาเบิ่งเขาเจอพอ แห้งป่ะเนี่ย
ไปลุยบาทนี่แห้งละ เดี๋ยวสิลงงมโถ โอ้หย่อได้บ่ขี้หินตัวนั้นเฮ้ย เห็นไงกัน
ดูบ่เห็น
โถ
โอ้
อยู่พี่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 ปลานะ
โอ้ตัวนั้นนะ
อยู่เตอหินนี่อีหลีเล็ดคนนะ ปลานะอยู่นี่อยู่นี่
ถ้าทางหลังตัวมาทางหลังตีตัวเฮ้ย
โอ้เฮ้
อะ
ปลาคอได้ตัวนี้ เฮ้ยปลากั้งนี่เล่น ปลากั้งน้อยตัวหนึ่งละ เห็นปะ
แล้วปากกา
เห็นปะ
โอ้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 
โอ้
โอ้
เห็นไหม เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่
โอ้ เดี๋ยวสิลงไปงมน้ำกันนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยเอาละ
โอ้ป่าอยู่เนอะนี่อยู่เนอะนี่
เห็นไหม เห็นไหมปะ เอามาแล้วเมื่อกี้นะ
ไงมึงเฮ้ยไงบ่
ไหนได้ติ
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้เออ
โอ้ผมไม่ติดก่อนช่วยก่อนมันง่ายนะ
จุก้อนจุก้อนจุก้อน
หามาง่ายหามาที่ดินเลยหามาเข้า
เอาเอาขี้ดินนูนไว้
ข่าวเฮ้ยไม่ได้ข่าวเฮ้ย
อืม เห็นปลากั้งยักโต
มาเลย นี่ปลากั้งหมดปลาโค้ยไหมกั้งโอ้เอามาอ๋อ
ปลากั้ง ใช่สูง
เดี๋ยว อืม แต่เยอะอยู่เลยเอ้ยนี่
โอ้นี่เน้ยไงไงมึงดูนี่นะเห็นห่างมัน ไงกินนู้นนะห่างมันห่างมัน
ป่าปะ
อือหัวหน้า
เชื่อ
ไง
โอ้
โอ้
ยนี่
ปลากั้งตัวนี้ดิ โอ้โหเอา
หมดตัวเดียวนี่ โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้ดอกปัดเขตนะ
ฮะนี่
เรียบร้อย มันอยู่เตอร์ขีดนี่ไงมือตัวนี้ดิ
เออตัวนี้บ่มีตะลุนเลยนี่
มีปะ จำ
หมอจะจัด
โอ้
โอ้ขาวนี่
ปลาซิว ทำไมนี่ โอ้มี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 
บ่มีเลย ฮะโอ้
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้
โอ้สองโต๊ะสองโต๊ะนี่
โอ้ยนี่โอ้
โอ้
โตเลย
สองสองสอง เรียบร้อย
นี่
โอ้คนละตูนะ มาแล้วมาแล้วทุกคน
โอ้รุดได้สะ
โอ้
อ๋อนี่ยังอยู่มั้ย
โอเคยังบ่
ยังยังยัง
เอาขึ้นเอาขึ้นขี้ดินโอ้เด้เห็นดิเห็นดิ
เอาก่อน หมดเลย
โอ้ซาไปซามานะเต่งขี้หินตามมันล่องกันเล่ง แล้วตัวใหญ่เด้อตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้มอนพี่
ตัวใหญ่กว่าหมูตัวนี้
ไปเลย มอน
น้อยตายแล้วตัวนี้นะขี้หินเต่งมานะน้อย
เฮ้ยตัวนี้บอลจะปลาสลานอยู่เฮ้ย
โอ้นะตัวใหญ่พอตายเฮ้ย
มีมาอันนี้มามันยังไงอันนี้นี่รอบ้าง
น้อย ตัวว่างดูตัวนี้นะมันตายนะขี้หินเต่งมันนะตายแล้ว
มาตีกันดิยังมั้ง
คิลเลอร์ โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้
โอ้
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 โอ้ตัว
ฟาดไปฟาดไปฟาดไปฟาดไว้กันไว้กันไว้โอเค
โอ้
โอ้
จะนี่มดอีกเยอะ
เฮาเฮาถึงพอแล้วคือว่าเห็นป่าบอนอยู่ว่า
มันเอาหน่ะบ่เฮ้ย
ยังยังยังตัวใหญ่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 ไปนะ
โอ้ตัว
โอเคโอเคโอเค
โอ้
โอ้โอ้
ย โอ้
หนึ่งตัว
เอาเลยไปเลยเอาเลย
เอาไปเลยเอาโตดไปเลย โอ้ไปหมดละ
ไปยังมาทำกัน
เป็นซิปอยู่นี่นะ
โอ้
โอ้ไปหมดละ
โอ้ไปได้ไหม เอาไปหมดเลย โอ้ตา
คุ้มละคุ้มละ
บูมาเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยนี่
โอเคหนึ่งโต
ง่ายเลยเฮ้ย นี่ไปเพื่อนละสองตัวสามตัวนะ นี่ยังนี่
เอาเอาอ้อมมาเลย
ยังยังยัง ยังมาเฮ้ยมาเฮ้ย ยังเยอะนี่
โอเคสองสองโตอี
สองตัวเว้ย ภาพสองนะ
ภาพสองโอ้คุ้มแล้ววังนี้ทุกคนนะ
อ๋อมาสนอยู่นี่เนาะ
สนอยู่พื้นดินผู้ สนคักขนาดเลยปากกังนี่ ชิเลอร์
อยู่นี่นะ เอามันมาพีได้สองตัวสามตัวผู้ปลานะ กลับแล้วเฮ้ย
งองอขี้หินมึงดูงองอมึงอี
มีปะ
เฮ้ยงองอมึงอี เอานะโอ้
โอ้
โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ตัว ง่ายนี่เหรอ
เอา ไปแล้ว ได้แล้ว
โอ้สามตัวเว้ยเอาเลยมั้ยเอาเลย
เอาเอาอันนี้เอาตัวใหญ่ก่อน
นี่ นี่ตัวนี้มาเฮ้ยนะ
ใช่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 
นี่นี่
โอเคมาต่อมา
โอ้
โหโห
เอาทางหน้าทางไปเลยเห็นปะ
โห อ๋อเฮ้ย
ฮะ
นี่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  โอเค
เอา
เอาจับเลยจับเลย
นี่โอ้
โอเคมาแล้วมาแล้ว
นี่ตัวนึงเลย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อืมก็วางดีไม่ได้ได้
ว่างเดียวนะนะทุกคน มีแต่ปากกั้งจนหมด
เหมือนว่ากินเอิบเอิบนะเว้ย
กุ้มขาแล้วบางนี่
โอ้ยเดี๋ยวไอ้น่าสองตัว้นี่กันดิ
ว้า วโอ สองตัวนะยุ่มกันนี่แล้วโอ้มันอยู่ไปนี้ได้ปากกังนี่นะ
เอาแบบเมื่อกี้เนี่ยหลายนะ
สังเกตอยู่มันอยู่นะไงตามขี้หินก็เห็น
เฮ้ยคักกันจะได้เฮ้ย
โอเคทุกคน
ได้คนหลายก็บ้านสามนี้
คือเฮาซาว่างนี้ก็เอาปลามืด แล้ว ดิ ถือว่ากุ้มขานะกว่าที่เฮาซาว่างเมื่อกี้นี่นะ ได้ปลาประมาณเศร้าปลายตัวแต่ว่ามันตัวใหญ่มีแต่ปลากั้งจนหมดนะ
อ๋อตัว ลึกขนาด
โอ้ตัวนี้นะตายนะเสียดายนะเดี๋ยวเฮาเอามือแกงแกงเสื้อย่อนแค้น
ความภารกิจของง่าย
เฮาจะกินข้าวง่ายเลย
เฮ้ยเอาคืออะไรกันเนี่ย
โอ้โห ปลาดุกก็มีอยู่ห้อยปักเขาแล้ว
นี่นั่นแหละ นะเฮ้ย
อ้าเจ็บเด้
นะพี่นะ
อะ
พี่
พอเฮาบอกว่าปลาดุกปักแซ่บเจี๊ยบ้
โอ ตัว
โอเค
น้อยก็ไปแก้ครับ
มันแห้งธรรมชาติมาทุกคนเดี๋ยวเฮาสิงมเบิ้งเมื่อกี้เนี่ยเห็นปลา ปลาคอนะโอ้นะอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ปลาคอนะปลาคอนะ
เยอะปะ
นะใหญ่เติมใหญ่เติมนี่นี่งมมาเลยงมมาเลย
คิดว่าเฮ้ยมันจะมีปลานะ
ปั๊บ
เอ้อ
เรียบร้อย
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ ปลาคอนะทุกคนงมเอาแบบมันบริษาบริเสแห้งตัวนี้นะ
แบบมันน้ำแห้งปลามัน
น้ำแห้งปลามันดิ ได้เอาเอาเอาไปแล้วลงแล้ว
อ๋อ โอ้ย
โอ้ยเกือบไปแล้วบอส
โอ้ยเอา เอาสามแห้งก็ไหมคิดแล้วกันกินลงเอาคิดคิดมันแล้วกันลง
เป็นโคนเป็นอ่างนะเฮาสาเบิ่งบ้านพุ โอ้ โอ้โอ้ปลาเฮ้ยปลาปลาสองตัวสองตัวนี่ตัวนี้ก็ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาคังตัวใหญ่ สินะ โอเค นี่ โอ้สวยงามตัวนี้เฮ้ยสวยงามมามาเอาคู่มาเอาคู่มา
ปอ ตัวใหญ่สุดบนนี้เฮ้ย
โอ้ โห
เห็นปะ
ยังมีอีกตัวนึงนี่ โอ้ตัวตัวนี้ชุดตัวนั้น นี่นะ
ตัวนี้ได้ใช่ไหม
โอ้ได้สองตัว
อ๋อ
อ่างอ่างเดียวนี้นะคุ้มขาอ่างนี้ มีอยู่บ่นะ ตอนนี้เฮาการย่าซาปลาเลยเฮามาเบิ่งปลาเฮาแล้วก็เฮามาล้างปลาเฮาก่อนมานี่ มันสิได้หลายสำเร็จ ทอดสักครู่รถ ปลานะ ทอดเอาออกก็น้ำนะ โอเค ให้มันดองไปโอ้ตกแล้วบ่ เอาลูก โอ้ทอดปลารถ โอ้ หลายเติบได้เมื่อละ
หมดแล้วใช่ ตอนไหน
อ๋อ แต่ปลากั้งประมาณสามสิบโตนั่นทุกคนแต่ว่าโตใหญ่เลย นะ
ตายแล้ว
ดำขลุกขลึกอยู่ตัวเลิกนะ โอ้ถือว่าหมาน หมานสมควรนะรอบนี้กันในหูปลากั้งนี่นะ
แต่ยาน
มันเป็นคือหูงูโปะนี่นะคล้ายคือหูงูเห่านะหูปูนะ ตัวนี้ใหญ่กับมุ เฮาซิเมอร์หาแกงกินได้บ่นี่แกงใส่ยอดแค้นนะโอ้ มาฮอดตูบแล้วก็บ่ทอนก็เอาเคิงเอาเพิ่นลงไปเอ็ดกินอยู่ตะโฮยพุ่นได้ ลงไปพู้แหละเฮาก็ลงไปนอนอยู่พู้เฮาสิคนเอาผ้าเอาแพรเพิ่นลงไป นี่ละเอาเคิงลงไปป้าพู้แหละ อยู่ดอนนั้น โฮยพู้แหละไปหาไอ้คบเอ็ดกินก่อน อยู่นี่บ่
เอาเห็นไหม
โอ้เฮาสิพักอยู่นี่เลยนะ
กินแล้ว โกนไปเลย
สิได้เอ็ดอยู่เอ็ดกินก่อนบัดนี้หนังไฟ เลือเบิ่งนี่นะตัวเลือตายสิแกงนี่เป็นตัวตัวนี้เลยนะเป็นตัวรอดเนี่ยนะ
รอดเลย โอ้ อือ
ตัวเลือซะ
ขังสนามเฮ้ยมาแล้วอาจจะเลิกแล้ว
ตัวนี้ละขังไว้นะทุกคนมันบ่ตายนะสิขังไว้เมื่อกินอยู่บ้านนี่นะแต่ทางพี่ละตัวเริ่มมันเหี่ยวๆได้นะเอามาแกงนะปลากังกันนะสิมือมันสิขังไว้ก็จะมันตายแล้วมันเสียดายนะมันกินมีแซ่บถ้าสิแกงใส่ยอดผักแล้วก็ยอดผักกินแค้นเฮาก็ใส่ยอดแค้นดิยอดแค้นก็ประมาณสิบยอดนี่แหละเฮาเอามาพรางให้น้ำเดือดสิเอาปลาไปซื้อได้
กันเลิกเนาะ
ผู้ทอนกำลังตำข้าวเบือนะข้าวเบือใส่แกงปลาให้น้ำมันขุ่นอืมเชื่อไปได้คือเป็นนะ
เบิกนะเบิกผักตะเปะ
เชื่อเพื่อ
เบิกผักน้ำ
หม้อเดือดละเดี๋ยวเราเอาปลาลงเลยได้ป่ะนี่โอเคโอ้สองคนกินครึ่งหม้อนี่นะปูดแล้วหม้อก็เดี๋ยวเอาข้าวเบอร์มาซื้อซื้อเลยข้าวเบอร์นะมาทอดเอาข้าวเบอร์ซื้อซื้อรถน้ำมันก็ตั้งแล้วได้คันเซอร์ข้าวเบอร์นะเป็นคุ้นๆได้ซื้อผักก็มานี่ปลดล็อกล็อกละปรุงเลยปรุงเลยเอาพร้อมตัวนี้แหละกำลังหอมนะผักนะ
เอาไหม
เอาเลยผู้ไปกินอยู่พูแหละตักกินข้าวแล้วบาดนี้ป้าตอนปลากั้งกับตอนปลาลูกนะคักเลยนะฮะโอ้ผักกาบเขาก็มีแต่ผักสเม็กนะตัวนี้แหละโอ้ตอนไปเปื่อยเลยตัวนี้นะนี่ตอนไปเปื่อยเลยเป็นแต่น่ากินนะแกงปลากั้งนะเหิงๆกินท่านึงแกงปลากั้งกะเอาน้ำมาซื้อได้อืมเป็นโนโน่ได้แกงปลานี่มีที่เสื้อปลาแดะหาโน่อืมอืมง่ายด้วย อืมแกงใส่บัวผักโบผักหอม หอมหอมคักเลย
มีแปะสิคักคนนี้น้อย
อืม
มีแปะ
อืม อืม ปลากั้งกำลังเปื่อยพอดีนะฮะ แซ่บ หลังจากกินข้าวอิ่มนะเฮากะสิพากันไปหาซื้อกับดักตูนไว้ก่อน บ่ทอนกำลังแปลงกะกาบอยู่
น้ำเปลี่ยนเขาให้สวยใช่ไหมฮะ
อืมมาฮอดโดนคุยตูนเลยได้นี่ เห็นนะเฮาเคยมาขุดเทื่อนึงแล้วแต่มาซื้อตอนนั้นซื้ออยู่พุ่นบ่ถือ น้ำมันยุ่นใหม่นะ เดี๋ยวเฮาสิขุดอยู่นี่เลยนะ มันหาไหมนะขุดยากตัวนี้นะตูนน่ะสงสัยอยู่หัวโพนนี่ มาขุดตัวนี้หน่อยขุดตัวนี้เห็นนะทุกคน เด้หูตูนเด้เฮาขุดมาแต่ผู้หั่นน่ะ ขุดมาแต่ผู้หั่นเฮาจงเอ็ดหูหูล่มมัน แล้วเฮามากางซะนี่นะน่ะ กางรัดอยู่นี่ โอเค โอ้ย นี่วิธีทำกระดักตูนนะทุกคน เฮาสิปกคักๆได้คันปกมีคักนี่มันพิ้วนี่ ตูดเนี่ยมาแล้วก็มันก็ยุ่นทับกระแลบเฮาเลย มาเฮาปกแล้วล่ะเอาครีมพึกเซอร์บัน ไปหลังที่หนึ่งเฮาก็ซื้อผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปหาซื้อหลังที่สองที่สามเลยไปไปพาได้เอาละไปอันเอ็ดเยอมันนี่เอายังก็ได้นะทุกคนขอแค่ว่าอันเอายาวๆได้แบบตู้นนะมันไม่ได้กินนะเยอนี่มันมันมาผ้าแต่ชื่อมันมาผ้าแล้วก็มันมันต่ำนี่ต่ำไล่มันกระแลบแล้วก็ลันทับเลยเยอมันน่ะเอาอย่างชื่อก็ได้นะคันผู้เลือกบ่เคยเอ็ดก็ลองไปเอ็ดลองเบิ่งได้เอามามาหลายๆรถเอาท่านกาคลิปนี้เฮาก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะเฮาซื้อกับตูนกะเดี๋ยวเฮาสิไปหาซื้ออีต่อไปได้แต่มันก็ค้ำได้แล้วเฮาก็สิได้ไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเฮาถ่ายให้เบิ่งเงินแค่สองหลังนะซื้อกลับกะเดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันมื้ออื่นเช้าพู้นแหละว่ามันสิได้บ่คลิปนี้ก็สิได้ขอจบส่ำนี้ก่อนนะขอขอบมกขอบใจนะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะและคลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะบ๊ายบายไปก่อนเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไป